เย้ สวัสดีค่ะทุกคน ว้าว ตอนนี้มา เอ้ย น้องนกบินมาทักทาย นี่มาตอนเวลา 16.55 น.นะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้มาในเพจของคุณครูพลอยนะคะ ไม่ผิดเพจนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายสวัสดีกันได้เลย ก็วันนี้พาทุกคนมาเที่ยว นานะคะ เป็นนาเกลือเนาะ อยู่ตรงหน้านี่คือนาเกลือนะคะ พาดูท้องฟ้าก้อนเมฆสวยๆเฮ้ยดูนก ดูนก บรรยากาศดีมาก ลมพัดมาให้ตลอดเลยนะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะ อันนี้ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันหยุดหลายๆคนไปเที่ยวที่ไหนกันเอ่ย นี่ท้อนพาทุกคนมาเที่ยวที่เพลินบางปะกง ใครมาบางปะกงก็แวะมาเที่ยวคาเฟ่ที่นี่ได้นะคะ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นมาก นี่ สวัสดีน้องไม้ค่ะ วันนี้พี่ท้อนพามาเที่ยวคาเฟ่สวยๆ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศกัน ฟินมากเลย วันนี้มีสัจธรรมมาให้ด้วยนะคะ ตกผลึก เรื่องอาการสุกๆดิบๆแล้วกันเนาะ <laughs> อาการสุกๆดิบๆมันเป็นยังไง เดี๋ยวสุกบ้าง เดี๋ยวดิบบ้าง อารมณ์เนี่ยนะดิบไปแบบ ดิบทางลงข้างล่าง <laughs> ไม่ใช่ใคร เราเอง สวัสดีนางฟ้าทุกคนที่เข้ามาในเพจคุณครูนะคะ วันนี้ก็พาเที่ยวชม คาเฟ่สวยชื่อว่าเพลินบางปะกง ดูกันเพลินๆนะทุกคน เฮ้ย มีชิงช้าให้นั่งด้วย เดี๋ยวท่านจะลองไปนั่งให้ดูนะ <laughs> ก็ ใครเข้ามาก็ทักทายแล้วก็แชร์กันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ ทำฟินๆมาแจกกันด้วยไม่ดีอ่ะ สบายมากเลย แล้วนกมาตลอดเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดู ทั้งหมดนี่ก็คือนาเกลือนะคะ พาทุกคนเที่ยว บางปะกงไปด้วยกัน วิวดีไหมชอบไหม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ คือรู้สึกขอบคุณตัวเองมากเลยที่แบบ จับทันรู้ในอารมณ์ที่แบบไม่ชอบเนาะรู้เร็วมาก รู้เนิ่นมาก แล้วก็ สักพัก คือต้องบอกว่าแบบรู้สึกไม่ชอบ รู้สึกมีอะไรที่แบบขัดใจจนรู้สึกร้องไห้เลยนะ รู้สึกแบบ เอ้ย คือแบบ ไม่ชอบถึงขั้นร้องไห้เลยนะ <laughs> แล้วแบบขัดใจสักพักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงทุกคนกลับมาหัวเราะมาเบิกบานได้คือชอบตอนนี้แหละชอบผลลัพธ์ตรงนี้แหละที่แบบเฮ้ยเราฟุบขึ้นมาได้เลยเหรอเรากลับมาอารมณ์ดีได้เลยเหรอถ้าปกติคนเดิมอะที่ไม่รู้สัจธรรมไม่รู้ปัญญาเนาะ คงต้องใช้เวลาอีกเป็นหลายวันหลายอาทิตย์เลยอะ คือคงต้องจมเล่นอยู่ในกองขี้อีกเป็นหลายอาทิตย์เลยแต่อันเนี้ยรู้เลยแบบ รู้เลยว่าแบบรู้เร็ว คือแบบ เจอเรื่องขัดใจ เรื่อง <laughs> อะไรรู้ไหมทุกคน เรื่องอะไรรู้ไหมเอาตัวเองมาแฉ <laughs> เรื่องแค่ไม่ได้ชิมกาแฟที่ซื้อมาเงี้ยตัวเองอะโอ้ร้องไห้ หาตัวเองไม่ไหวคือใครจะมาหัวเราะได้อะถ้าอารมณ์ที่ไม่เบิกบานแล้วแบบไม่รู้สัจธรรมแล้วไม่เอามาปรับใช้หรือว่าไม่ฝึกฝนการเป็นนะทุกคนมันไม่ได้จะแบบมาหัวเราะดีดาได้แบบนี้แน่นอนเลยท้อนเชื่อว่านะคือแบบ แค่แฟน คือซื้อกาแฟ เอาตัวเองมาเผานิดนึง แค่แฟนเราซื้อกาแฟมาให้เขาใช่ไหมแล้วก็เราก็อยากลองบ้างนะว่ามันเป็นรสชาติยังไงอะไรเงี้ยพอเขาเทใส่แก้วแล้วก็เลยเอาหลอดอะไปจิ้มในแก้ว2หลอดกะว่าเราขอชิมบ้างได้ไหมอะไรเงี้ยทุกคน หาไม่ไหว เราจะขอชิมบ้างแล้วสรุปไง เขานึกว่าเราอะชิมไปแล้วซึ่งเราก็ยังไม่ได้ชิมแล้วเขาดูดหมดเลยทุกคน แค่เนี้ย ขัดใจโกรธไม่พอใจ คือเป็นอะไรที่แบบ เล็กน้อยมากเนาะคือเหมือนเป็นอะไรที่เล็กน้อยหยุ่มหยิมเนาะแต่คนที่เขาทะเลาะกัน คู่ชีวิตโซเมทที่เขาทะเลาะกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไหมทุกคน เหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆแต่สะสมไงแต่อันเนี้ยคือแบบโอ้โห แล้วท้อนทำไงรู้ไหมเจอแบบเหตุการณ์แบบนั้นอะแบบรู้สึก แล้วเขา <laughs> ฮาไม่ไหวแล้วเขาอะ คือมันรู้สึกยอมรับเลยว่ารู้สึกแบบเหมือนเจ็บใจด้วยอะที่แบบพุ้ยกินหมดไม่พอเรามองหน้าเขาตาขวาง คือเล่าให้ฟังเนี่ยมันเหมือนขำแต่เหตุการณ์จริงไม่ขำเลยน้ำตาไหลเฉยเลยอะร้องไห้เลยทุกคนที่แบบ รู้สึกว่าแบบ คือมองหน้าเขาเหมือนยอมรับว่าโกรธยอมรับเลยว่าอารมณ์ตอนนั้นนะโกรธแล้วแบบเฮ้ยฉันแค่อยากจะชิมบ้างสักแค่จืดเดียวดูดจืดเดียวไม่ได้หรอดูดของฉันหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกอ้าวนึกว่าชิมแล้วก็เห็นอยู่ยังไปเถียงเขาอีกนะ <laughs> ก็เห็นอยู่ว่ายังไม่ได้กินก็เห็นอยู่นะว่า ท้อนยังไม่ได้ดูดเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ฮาว่ะนึกแล้วก็หา ไปข้ามสะพานสวยๆไปดูกันหูดีอะทำดีมาก สวยอะ ถึงไหนแล้วนะฮามากทุกคนคือแบบ แล้วเขาก็ยกแก้วขึ้นมาแล้วก็ทำแบบเนี้ยว่ามันหมดแล้วแล้วก็เอาขวดกาแฟขึ้นมายกเนี้ยแล้วก็ทำให้ดูว่าหมดแล้วอะยิ่งเหมือนตอกย้ำอารมณ์ตอนนั้นเนาะคือแบบอารมณ์ลงอะอารมณ์ขาลงอะอย่า ไปเล่นกับมันต่อเลยทุกคนต้องบอกอย่างนี้อย่าไปเล่นกับอารมณ์แบบนี้ต่อเลยแบบ มันต้องแบบฝึกมาดีถ้าไม่ฝึกมาดีนี่ปากชอดชอดเลยนะเถียงเลยนะแล้วแบบหรือจะมีอารมณ์รุนแรงอะไรอย่างนั้นไปได้เลยนะแต่นี่ก็คือแบบนิ่งนิ่งนิ่งทุกอย่างสยบความเคลื่อนไหวแล้วก็คำคำหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว คำในคอร์ส criticism คำในคอร์ส criticism ผุดขึ้นมาในหัวแพงมากนะ แพงมาก key เนี้ยเอาไปใช้ได้เลย หลุดเลยหลุดเลย แล้วก็ทำยังไงรู้ไหม คือไม่ต้องเหตุการณ์เนี้ยมันดูแบบไม่ใช่ของเราอะแต่เอาไปปรับใช้ได้นะทุกคนกับทุกเหตุการณ์ที่เจอเหตุการณ์ที่ไม่ชอบใจ ถูกขัดใจตรงหน้าไม่ว่าจะจากใครหรือเหตุการณ์ประมาณไหนอะคือเราสามารถใช้วิธีนี้ได้เลย แชร์หรือยังฝากแชร์ก่อนรัวๆ สวยเนาะดีอะวิวดีมากเลย อ่ะ แชร์ให้หน่อยทุกคน เฮ้ยวิวดีอะ คือ ท้อนนั่งนะ <coughs> แชร์เร็วแชร์รัวๆคือมันได้ผลจริงนะเอาคำเอาคีย์แพงๆมาให้เลยให้เอาไปใช้กัน ตอนนี้ใครก็ยังเบิกบานยังสดชื่นยังอารมณ์ดีอยู่เนาะแต่เขาจำปัญญาตรงนี้ไว้จำคีย์ตรงนี้ไว้อะแล้วก็ นึกขึ้นได้แล้วเอาไปใช้อ่ะ มันได้ผลมาก มันดีมากตอนนี้กลายเป็นแบบ ไม่ใช่ตอนนี้คือเหตุเกิดได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นท้อนกลายเป็นยิ้มได้หัวเราะได้เบิกบานได้ถ้าเทียบกับอารมณ์ที่ไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อยู่ในเส้นทางสัจธรรมแล้วไม่รู้ปัญญาอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ฝึกฝนตัวเองอ่ะ แล้วไม่รู้ลึกรู้กระจ่างมันก็คง ผ่านเหตุการณ์นี้ไปไม่ได้มันอาจจะโกรธกัน ข้ามวันข้ามอาทิตย์ได้เลยนะ แล้วจะแบบมีอีโก้ถือทิฐิอะไรกันไปได้เลยเนาะ เฮ้ยน้องทัก <laughs> เสียงน้องร้องทักไม่รู้นกหรือว่าตัวอะไรเนาะ คือวิวดีมากทุกคนบรรยากาศดีมากดูดิอันนี้เป็นนาเกลือนะคะนาเกลือทั้งหมดเลย อันนั้นเป็นล้อนั่นอุปกรณ์อะไรเขาก็ไม่รู้เนาะรถ ปรับพื้นปรับเกลือมั้งมีนกกระยางด้วยวิวสวยไหม แชร์กันหรือยังโอ้เยอะแล้วสวัสดี พี่ต้อมค่ะพี่ต้อมส่งที่อยู่ให้ทอนอีกทีใน Messenger นะคะเดี๋ยวทอนจะส่งของไปให้แล้ว คือค้างไว้นานมาก คือไม่มีใครรีบเนาะ คือจะบอกว่านั่นแหละคือแบบเจออาการขัดใจ อะไรก็ช่างเนาะคือแบบ อารมณ์มันไปแล้วอะอารมณ์มันรู้สึกไม่ได้แล้วอะคือให้ออกจากเหตุการณ์นั้นไปเลยหนึ่งให้ออกจากเหตุการณ์นั้นนิ่งก่อนนิ่งให้ได้ก่อนนิ่งแล้วแบบ พยายามนิ่งสงบ สยบ ความเคลื่อนไหวทุกสิ่งอย่างแล้วถ้าออกจากเหตุการณ์นั้นก็ออกได้แล้วก็ไม่ต้องปิดกั้นอารมณ์ตัวเองนะคือแบบท้อนอยากร้องอะท้อนก็กั้นไม่ได้น้ำตามันก็ไหลมาเลยนะตอนนั้นนะก็คือแบบ เฮ้ยคือเรามีเซนส์ฝึกมาจนไวต่อความรู้สึกเนาะอะไรไม่ชอบเราจะแบบมันจะทัดขึ้นมาเลยมันจะแบบ รู้สึกเลยอะไรเงี้ยเราไม่ชอบเราก็ไม่ชอบเนาะ แล้วกิริยาอะไรที่เขาทำมาแล้วเขาสนุกเขาอาจจะดูสนุกแต่เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกเราอ่ะมันไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยมันไม่ฟินแล้วนะเราไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยนะเรามีแบบ ความหวังว่าอยากจะลองชิมอะไรอย่างเงี้ย คือเหตุการณ์ก็คือเดี๋ยวไปย้อนเอานะคะ ว่าไม่ได้กินกาแฟ <laughs> ที่ซื้อมาไม่ได้ชิมอ่ะแล้วเขากินหมดนี้มันอารมณ์แบบว่าโอ้โห คือยอมรับว่าโกรธยอมรับเลยว่าฉันอยู่ในอารมณ์โกรธนะอะไรเงี้ยแล้วก็ เขามาทำแบบนี้อีกอะ หมดทำหน้าทำตาเงี้ย ถือแก้วมาหมดเกลี้ยง ถือขวดมาหมด <laughs> อะไรเงี้ยเหมือนเยาะเย้ยเนาะมันเหมือนเยาะเย้ยนั่นแหละพอท้อน นึกคำนี้ขึ้นมาได้นะทุกคนคำนี้แพงมาก สิ่งที่ฉันชอบ ฉันสร้างมันเอง สิ่งที่ฉันไม่ชอบฉันก็สร้างมันเอง มันคงจะเป็นแบบเราไม่จงใจสร้างแบบไม่รู้ตัวอีกแล้วก็คือแบบแวบเดียวประเดี๋ยวเดียวเจอเหตุการณ์ตรงนี้คือตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยพอตัดทิ้งอันนั้นได้แหละเบาเลยทุกคน เราย้ายโฟกัสเลยค่ะย้ายโฟกัสเลยค่ะเข้าไปทำการบ้านในโรงเรียนซอสค่ะ ไต่ระดับการบ้านในเลเวลที่1หาเลเวล1ไม่เจออีกก็อะละมุนละม่อมไม่แบบไม่หงุดหงิดไม่แบบหาไม่เจอก็ไม่ได้แบบต้องไปหาให้เจอไปเค้นอะไรเงี้ย ก็คือเลเวล2ก็ได้ก็คือไต่ระดับอารมณ์ทำการบ้านในโรงเรียนซอสเลเวล2เท่านั้นแหละ แล้วก็ถัดไปเลเวลอื่นๆทุกคนโอ้โห หัวเราะได้เลยยิ้มได้เลยอ้าวแล้วเราก็ลืมเฮ้ยวันเนี้ย เราอะทำก่อนนี่หว่าเราลืมจูนมานึกขึ้นได้อีกแล้วลืมจูนลืมทำสมาธิก่อน action มันก็เลยแบบทำไมวันนี้มันดูแบบ เหมือนไม่ลื่นไหลไม่อะไรเลยทั้งๆดูจะเป็นวันที่ดีเพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยสามีก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุดเราไปเที่ยวไหนกันจริงๆทอนก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเที่ยวแล้วนะคือไม่เที่ยวก็ไม่เป็นไรเพราะรู้สึกว่าโอ้ยฟังปัญญาอยู่กับบ้านแล้วมีของเล่นให้เล่นยังเล่นไม่หมดเลยยังแกะของเล่นไม่หมดเลยเนาะซื้อแม่บ้าน robot มาซื้อมีแม่บ้านส่วนตัวแล้วมีแม่บ้าน robot มา เครื่องเช็ดกระจกอัตโนมัติแล้วก็ที่ถูพื้นดูดฝุ่นอะไรเงี้ยเนาะก็ยังเล่นไม่หนำใจเลยแล้วแถมมีดอกกุหลาบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยมาให้เล่นอีกปลูกต้นไม้สั่งดินสั่งกระถางซื้อกระถางอะไรมาอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ยัง enjoy กับตรงนั้นได้อยู่แล้วก็ปัญญาก็ฟังไปด้วยฟินๆอะไรเงี้ยทุกคนมันดีมากละแต่นะ เราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเรามี moment ไปเที่ยวกันบ้างก็ได้ เปลี่ยนบรรยากาศไปที่สวยๆอะไรเงี้ยก็เลยนึกขึ้นได้อ๋อ ที่เนี่ยเราเคยมาแล้วเราชอบแต่แฟนยังไม่เคยมาแล้วลูกๆก็ยังไม่เคยมาแล้วมันมีที่เล่นเด็กอะทุกคนตรงนั้นน่ะ มันมีมุมดูมุมสวยมากสวยไหม ตรงนี้ก็สวยมากนะคะโอ้เนี่ยมันจะมีมุมที่เล่นของเด็กโดยเฉพาะเลยนะตรงนั้นน่ะ แล้วก็มี Wi-Fi มีอาหารมีพิซซ่ามีอะไรที่เด็กๆชอบมาทุกคน เราก็กะว่าจะพาเขามาแต่เด็กๆไม่มาอีก ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือจะเหมือนจะแบบ จะต้องบังคับเขาแหละจะต้องรู้สึกแบบ ต้องให้ได้ดั่งใจเราอะไปเป็นผู้ ใช้อำนาจความเป็นแม่ไปคุม เหมือนกงนั้นอะ <laughs> เหมือนกงอะนะทุกคน ถ้าไม่รู้สัจธรรมปัญญาก็ อาจจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วขนาดรู้แล้วบางทีเราต้องฝึกการเป็นของเราอยู่เรื่อยๆมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาจริงๆก็คือเราก็เขาไม่ไปก็เรื่องของเขาเขาสนุกเขา enjoy อยู่กับบ้านก็เรื่องของเขานะคะ สวัสดีทุกคนนางฟ้าที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะพันก็พูดไปเรื่อยๆเลยนะแล้วก็พาดูบรรยากาศสวยๆนะ กรีดยอมรับแล้วทุกอย่างฉันสร้างเองแล้วไต่ระดับอารมณ์จนรู้สึกดีแพงมาก ใช่ใช่จริงๆนะเราต้องยอมรับอะไม่ฝืนไม่กดตัวเองอะแล้วมันกดไม่อยู่จริงๆน้ำตามันไหลพรากมาเลยไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะร้องไห้กับเรื่องเล็กน้อยแล้วแบบตอนนั้นอะอารมณ์มันไม่ได้รู้สึกมาเหมือนตอนนี้นะที่แบบมานั่งหัวเราะได้แล้วมองเป็นเรื่องตลกอะทุกคนเวลาอยู่ในเหตุการณ์ เอาไปใช้ให้ได้กับทุกๆสถานการณ์เป็นอีกแล้วคือไม่ได้จูนก่อนนั่นเองทุกคนอันนี้ก็คีย์อีกอย่างหนึ่งสำคัญคือสมาธิจูนซอสเนาะ ทุกคนถ้าใครยังไม่ลงสมาธิจูนซอสก็แนะนำเลยนะคะเพราะว่า มันไม่เหมือนสมาธิอื่นทั่วไป ที่เราทำกันเราฝึกฝนกันมันไม่ใช่แค่เรื่องเงียบสงบ มันไม่ใช่แค่ อยู่กับปัจจุบันขณะไม่ใช่แค่นั้นเลยแต่มันจูนซอสได้เลยเนาะมันเป็นสมาธิจูนซอสอะทุกคนที่แบบจูนซอสได้เลยอย่างเงี้ย กลับมาที่อารมณ์ดีหัวเราะได้ยิ้มได้เบิกบานแล้วทุกอย่างคลี่คลายเองทุกคนเราไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วสุดท้ายแฟนทอนก็สั่งชาเขียวอะ เอามาให้อะทุกคนเอามาวางคือเขาก็รู้นะว่าเขาจะเข้าช่วงเวลาไหนคือตอนที่เราต้องไปทำสมาธิหรือไปสงบนิ่งกับตัวเองอะเขาไม่เข้ามาเลยนะเขาก็จะเว้นระยะห่างแล้วก็ให้พื้นที่ตรงนั้นกับเราได้แบบไปจูนตัวเอง เราเลยได้กลับไปจูนตัวเองเลยทุกคนได้มีเวลาไปจูนตัวเองไปจูนตัวเองก็คือเข้า กะเข้าไปในโรงเรียนซอสได้เลยจูนเร็วมากเสร็จแล้วอ้าวลืมนั่งสมาธิอ่ะ ไปนั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิคือปิติเลย ปิติเลยปิติสุขได้เลยคือแบบเร็วมาก น้ำตาไหลมาเลย เก็ตเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ก็คือสร้างมาก่อนแล้วที่จะมาเกิดเป็นเหตุการณ์จริงตรงนี้ก็คือทอนสร้างมาก่อนแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวคาเฟ่อะเราไปให้สัจธรรมด้วยดีกว่าพานางฟ้าหน้าเพจคุณครูไปเที่ยวด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็แจกคีย์แพงๆด้วยดีกว่าอันนี้ก็สร้างมาแล้วก็ตอนที่ทำสมาธิแหละทุกคนแล้วก็เกิดมาเป็นเหตุการณ์ตรงหน้าเหตุการณ์ตรงนี้จริงๆแล้วเนาะสวยไหมทุกคนชอบไหมชอบไหม ดีมากเลยนะ เดี๋ยวพาเดินไปดูเรื่อยๆก็นั่นแหละคือก็กลายเป็นว่าสรุปก็คือสามีก็น่ารักกลับมาแบบ เอาชาเขียวมาให้แล้วก็มายิ้มใส่อะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็ไม่ไปเล่นตรงนั้นละอะไรที่ไม่ชอบไม่ไปเล่นต่อ จำไว้เลยนะอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่ฟินอะทุกเรื่องเลยไม่พูดถึงมันอีกไม่ต้องพูดถึงมันอีก อันนี้ก็แพงนะคะอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่ใช่ไม่ต้องไปพูดถึงมันอีกเลย ก็ทิ้งไปเลยก็เล่าเรื่องใหม่ไปใหม่เอาก็เลยบอกอ่ะ พาอาบน้ำแล้วหรอเตรียมตัวแล้วหรอ ที่จะพาไปคาเฟ่ไปคาเฟ่กันอะไรเงี้ย เราก็เลยอ่ะได้ไปอาบน้ำแต่งตัวเนาะก็ลงมาอ่ะจะไปคาเฟ่อยู่แล้วเขาสั่งอาหารมาแล้วก็ ก็ไม่เป็นไรอีกทีแรกก็รู้สึกขัดใจเอ้าเราจะไปคาเฟ่อยู่แล้วเราไม่สั่งอาหารมาส่งที่บ้านล่ะอะไรเงี้ยไม่มากินที่นี่เลยแต่คือนั่นก็บ่าย 2แล้วเนาะเขาก็หิวแล้วเราก็ น่ากินอ่ะก็คืออยู่กับปัจจุบันขณะ ก็คือแบบไม่เป็นอย่างที่คิดก็อ่ะ ก็คือลื่นไหลไปก็มีของดีๆให้กินตรงหน้าทำไมไม่กินนะ ก็แบบบอกตัวเองใหม่ ก็ได้กินของอร่อยแซ่บๆกันแล้วก็ เหมือนจะอิ่มนะทุกคนเหมือนจะอิ่มแต่มาคาเฟ่ก็คือกินหมด <laughs> กินหมดเกลี้ยงสั่งมาแบบโอ้ กะว่าจะกินด้วยกันแต่เอ๊ะเราอยากกินอันเนี้ย ก็คืออยากกินก็สั่งเลย ที่แรกกะจะกินแค่แบบ จานเดียวอะไรเงี้ยกะมาเที่ยวชิลๆจริงๆแล้วก็คือ มาทำงานด้วยทุกคน <laughs> มาทำงานด้วยแต่เหมือนไม่ได้ทำงานคือแบบเอาของมาให้ลูกค้ามาถึงเจอลูกค้าก็ยื่นให้ปุ๊บจบก็เสร็จก็คุยกันลูกค้าก็มารับรอง มาดูแลเราเราก็เป็นลูกค้าเขาอีกอะไรเงี้ย ก็คือต่างคนต่างเป็นลูกค้ากันนั่นแหละเนาะทุกคนก็เหมือนมาทำงานคือก็ได้2ต่อ3ต่อเลยเนาะก็คือมาแบ่งปันทุกคนหน้าเพจนี้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะได้คีย์อะไรกันไปบ้างไหนใครสรุปสิ ได้คีย์อะไรกันไปบ้างน่ารักที่สุดเลยว้าวสวัสดีนะคะอุ้ยนะคะสรุปให้ด้วยดูดีน่ารักจังเลยอะไรที่ไม่ชอบไม่ฟินไม่ใช่ไม่ต้องพูดถึงมันอีกใช่อันนี้เป็นคีย์ที่แพงเล่าเรื่องใหม่ไปเลยใช่ ทอนก็เลยไป enjoy eating ไปเลยก็เลยกินอาหารฟินๆเลยพอกินเสร็จอะถามเด็กๆมาไหมไม่มาก็ ไม่บังคับไม่คุมให้อิสระเขาโตแล้วเขา enjoy อยู่กับเรื่องของเขาแล้วก็ถือว่าเรามาสวีทกันสองคนก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ นั่นแหละก็พาทุกคนเที่ยว ก็ฟิน มันรู้สึกว่าพอเวลาที่แบบผ่านมันมาได้อะมันรู้สึกดีมากเลยนะมันเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะทุกคนแต่รู้ไหมถ้าเราผ่านมันไม่ได้อะมันวนเวียนเป็นสังสารวัฏแล้วเราก็สร้างเรื่องแบบนั้นนะซ้ำๆอยู่นั่นแหละทุกคน แล้วเวลาอยู่ในช่วงอารมณ์นั้นนะรู้เลยว่ามันไม่มีความสุขเลยอะมันเหมือนตกนรกเลยเนาะมันแบบ มันอารมณ์มันร้อนรุ่มแบบอารมณ์มันโกรธมันแบบพร้อมปะทะอะไรเงี้ยมันพร้อมจะลงไปข้างล่างไหลไปเรื่อยๆเลยนะพร้อมจะพานพร้อมจะไปเรื่องอื่นเลยนะรู้เลยอะแบบหยุดกึ้งพอแบบมีคีย์อันนึงแล้วหยุดกึ้งเนี่ยโอ้โหคือเบาเลยสบายเลยกลับมาหัวเราะได้อีกกลับมาเจอเรื่องอะไรขำๆแล้วแบบฮาได้อีกแล้วกลับมาเจอเห็นของขวัญที่แบบโอ้เงินเข้าบัญชีมาแบบ ลูกค้าจ่ายซื้อซ้ำแล้วเรารอรับค่าคอมได้ฟินๆไปอีกอะไรเงี้ยมาขยี้เพชรแทนกลับมาเห็นของขวัญแทนอะไรเงี้ยเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนไปเที่ยวกันต่อไหมไปไหม แล้วมีใครอยากแชร์หรือว่าอยากจะแบ่งปันอะไรดีๆไหมมีใครอยากออก มาหน้าไลฟ์กับท้อนทักมาได้เลยออกมาได้เลยนะคะอันนี้จะพาเที่ยวต่อ ที่คาเฟ่ดูบรรยากาศดีๆกินอิ่มแล้วไง กินอิ่มแล้วก็เลยมาเดินย่อยแล้วพาทุกคนเที่ยว ทุกคนแล้วเจอดอกกล้วยไม้สวยมากคือมันเหมือนของปลอมอะแต่มันเป็นดอกของจริงอะอันนี้ก็ดอกอะไรเนี่ยปลิวมานะ อุ้ยน้องปลิวมาหล่นมา สวยมากเลย ใครรู้จักดอกอะไรคะเนี่ยมันปลิวมาจากไหนคะเนี่ย อุ้ยเจอแล้วต้นนี้เอง ทุกคนมันสวยมาก ชื่อว่าอะไรนะ search ดูแล้วจำไม่ได้อ่ะสวยเนาะ เป็นเหมือนปะการังเลยปะการังบนบก มันเหมือนปะการังอ่ะ เหมือนต้นสนหอมไล่ยุงก็คล้ายๆแต่ของเขาจะเป็นพุ่มไงไม่ได้ ขึ้นสูงพุ่งตรง เป็นทรงสามเหลี่ยมเหมือนต้นสนไง ไหนใครอยาก ถามอะไรไหมคะมีอะไรอยากถามไหม รู้สึกขอบคุณคอร์สสมาธิจูนซอสคุณครูก็เลยวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันเทคนิคดีๆที่แบบใช้กับตัวเองแล้วได้ผล แล้วแบบ เปลี่ยนได้เลยอ่ะปรับได้เลยเปลี่ยนได้เลยอ่ะทุกคน สวยเนาะสวยมาก คือดี ดูดิศาลาที่เราไปนั่งกัน ฟินเนาะก็มาสั้นๆประมาณนี้เนาะ คือเจอเรื่องขัดใจออกไปจากสถานการณ์นี้ก่อน อันนี้ก็ทวนให้เลยเจอเรื่องขัดใจออกไปจากสถานการณ์นี้ก่อนออกไปได้ก็คือ นิ่งนิ่งไว้ก่อนสยบทุกความเคลื่อนไหว แล้วก็ยอมรับว่าเราสร้างเองเนาะ สวยอะ่ะ ยอมรับว่าเราสร้างเหตุการณ์นั้นเอง ถ้าอยากรู้ลึกว่าเราสร้างเองยังไงไปที่คอร์สคริสติซึม แนะนำนะคะ คอร์สคริสติซึมเลย แล้วก็สมาธิจูนซอสก็เป็นอะไรที่สำคัญมากควรจะต้องทำ ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเลย แม่ลืมวันเดียวอะ รู้เรื่องเลย <laughs> เป็นอะไรที่เร็วมาก นี่ศาลาตรงนี้ก็สวยทุกคน บรรยากาศไพศาลมากค่ะ น่ารักที่สุดเลยคุณณัฐการ ชื่นชมทุกสรรพสิ่งตรงหน้ามีความสุขฟินฟินใช่แล้วค่ะเก่งมาก ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ใช่แล้วแหละนี่อันนี้ต้นอะไรนะดอกแบบเนี้ย สวยมาก เหลือแค่รถเรา แล้วเหรอ เขาไปกันหมดแล้วเหรอ เราไม่รีบเนาะคือบรรยากาศดีจริงๆสวยไหมคะทุกคน พาเสพประสบการณ์แบบนี้ขอให้ทุกคนได้ไปที่เที่ยวสวยๆกว้างๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ นี่ไงต้นนี้ถึงจะเป็นต้นสนไล่ยุงสนหอมไล่ยุง แต่เนี่ยมันมีความคล้ายกันมากใครรู้จักต้นอะไรบอกพี่ค่ะ ต้นเนี้ยค่ะ ใครรู้จัก สวยมากเลยโอ้ยมีคนส่งหัวใจให้ด้วยขอบคุณนะคะ ก็เรายังจะพาเที่ยวกันต่ออีกนิดนึงเนาะ นี่ก็ ให้คีย์แพงๆไปแล้วนะ สำคัญที่จำได้แล้วเอาไปใช้นะคะทุกคน นี่ อันนี้หนวดฤาษีเนาะ สวยมาก หนวดฤาษี โอ้โหดูท่า <laughs> ฟินไม่ไหว นี่เขาทำอะไรเนี่ย โยคะใช่ไหมสายโยคะ น่ารักจริงๆเลย นี่ อันนี้ครั้งที่สองนะคะที่ท้อนมา คาเฟ่นี้ ก็บรรยากาศดีอะชอบอะ ดูดี ที่นั่งเยอะมากมีหลายมุมมากแล้วก็ห้องน้ำเขาก็สะอาดมากนะคะเขาก็จะแยกออกมาตรงนี้เลย คือถ้าเด็กๆมาก็น่าจะชอบแหละค่ะคือแบบ ได้ดู ได้เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวแล้วลมมาพัดมาตลอดเลยคือไม่ต้องไปนั่งในห้องแอร์เลยอะ อยู่ในห้องท้อนไม่ได้อยู่ห้องแอร์นะท้อนอยู่ตรงฝั่งนู้นเดี๋ยวจะพาไป ฟินจังเลยเนาะทุกคน คือชอบอะดูดิธรรมชาติมากเลยที่นี่บางปะกง เฮ้ยดูนกดูนก โอ้ ฟิน อ้าวสวัสดีพี่หลินค่ะอุ้ยเข้ามาถึงก็บอกรักเลยน่ารักที่สุด <laughs> รักจังเลยรักเหมือนกันนะคะนางฟ้า ดูดิสีมันสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เขาก็พาเที่ยวคาเฟ่ใกล้บ้าน จริงๆแล้วแอบขับเลยไปไกลด้วยทุกคนไปแถวคลองด่านเลย แต่ก็คือแบบฟลิปไวมากเลยคือแบบทีแรกเกือบหงุดหงิดแล้วด้วยเอง แล้วไปมาเฮ้ยถือโอกาสเที่ยวคือแบบ คิดอย่างนี้เลย เลยมาตั้งไกลไม่เป็นไร ถือโอกาสมาเที่ยว คิดอย่างนี้แทนเปลี่ยนเลย เปลี่ยนจากแบบ ธนู ที่จะอาบยาพิษก็คือความรู้สึกที่ไม่ดีที่รู้สึกว่า โทษตัวเองหรือโทษใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องโทษใครทั้งนั้นเลยก็เลยถือ มองอีกมุมหนึ่ง เปลี่ยนเป็นธนูเป็นดอกไม้ก็คือนี่ไง ก็คือเราได้มาเที่ยวตลาดเนาะอะไรเงี้ยก็คือมองรอบด้านตลาดเยอะของเยอะเราก็ถามเลย มีอะไรที่เราจะต้องซื้อเข้าบ้านไหม ไหนๆมาตลาดแล้วอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ซื้อมีของเราก็ไม่เป็นไร ถือว่าอ๋อตรงนี้เหรอตลาดคลองด่านที่คนเขามาซื้ออาหารทะเลกันที่เขาบอกของถูกอะไรเงี้ยเราก็ได้รู้ไง เนี่ย ชอบตรงนี้แหละใช้ชีวิตได้ง่ายลื่นไหล พลิกสถานการณ์พลิกอารมณ์ไปเลยเนาะ น่ารัก คือต้นไม้เขาเยอะอะ อู้อันนี้อะบานชื่นใช่ไหมทุกคน นี่บานชื่น โอ้ยนี่ เกือบพลาดไปแล้ว นี่เรามองผ่านไปได้ไงดูดิมันเหมือนของปลอมมากเลยทุกคน แต่นี่คือกล้วยไม้ของจริงนะคะสวยมาก สวยเนาะ ขาว ขาวแบบโอ้แล้วดอกใหญ่บำรุงดีมากเลยอะ ชอบอะหอมไหมอะ ไม่มีกลิ่น นี่สวย ใครมาเที่ยวแถวบางปะกงก็มานะคะแวะมาเที่ยวกัน อาหารอร่อยเลยค่ะบรรยากาศดี มาก ลมพัดดีมาก เดี๋ยววันนี้ทอนก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะทุกคน ก็คือพาเที่ยวนั่นเอง ก็อวยพรนะคะอวยพรให้นางฟ้าหน้าเพจทุกคนนะคะได้ มีความสุขสนุกเบิกบานนะคะเจอคอนทัสอะไรก้าวผ่านมันไปได้ง่ายนะคะก้าวผ่านมันไปด้วยความ รวดเร็วแล้วก็มีสตินะคะแล้วก็ เป็นความสุขความสดใสความเบิกบานนะคะแล้วก็มีปัญญานำทางเก็บปัญญาเป็นอริยทรัพย์ไว้เยอะๆนะทุกคนเพราะว่าปัญญาเป็นอะไรที่สำคัญมาก ปัญญาเป็นอะไรที่แบบ the best มากเลยพอเรารู้พอเรามีปัญญานี่แบบ พลิกวิกฤตพลิกสถานการณ์ทุกอย่างเลย กลายเป็นเรื่องดีหมดเลยทุกคน เนาะ ก็รักทุกคนนะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวไว้มีอะไรดีๆจะมาแบ่งปันใหม่นะ สลับกันมากับคุณครูสวัสดีค่ะ